สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับกบอีกเช่นเคยครับหลายคนนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากให้ผมรีวิวกับเจ้า Yaris Cross ตัวท็อปคันนี้นะครับว่าภายในมีออปชันอะไรยังไงบ้าง ซึ่งภายนอกนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นจากช่องทางอื่นกันมาบ้างแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับภายในของรถคันนี้นะครับว่ามันน่าใช้แค่ไหนอะไรยังไงนะครับส่วนคันที่กบจะรีวิวคันนี้นะครับเป็นตัวยาริสครอสตัวท็อปสุดนะครับราคาจะอยู่ที่นะครับ800,000นะครับ99,000 บาทครับนี่คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาเริ่มด้านหน้าก่อนเลยครับด้านหน้านะครับไฟเป็นแบบ Full LED ครับและก็มี Daytime Light Guiding ให้ด้วยนะครับบวกกับไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับและก็กล้องมองรอบคันครับนี่ราคารถอยู่ที่ 899 นะครับคันนี้ก็มีกล้องมองให้รอบคันนะครับและไม่พอครับมี Toyota Safety Sense ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวจับปัดน้ำฝนอัตโนมัติและกล้องบันทึกหน้าและบันทึกหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับนี่ฮะตัวกล้องนะครับมองรอบคันนะครับด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังนะครับและไม่พอครับมากับล้อแม็กนะครับสีเงินตัดด้วยสีดำขนาด 18 นิ้วนะครับยางโยโกฮาม่าครับแล้วก็แถบด้านข้างตรงนี้ครับนี่สีดำตัดด้วยสีเงินครับ เพิ่มความโดดเด่นเพิ่มความสวยงามและไม่พอครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทและสามารถนะครับกดเปิดปิดได้ที่ประตูได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับและอีกอันนึงครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับรถโตโยต้าตอนนี้มีมาให้เกือบทุกรุ่นสำหรับรุ่นท็อปนะครับก็คือตัวนี้ครับ Blind Spot ครับตัวนี้นะครับนี่ นะครับส่วนคันนี้นะครับเป็นหลังคาดำนะครับเป็นหลังคา panoramic ครับไฟท้ายแบบ Full LED นะครับตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ไฮบริดนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23 กิโลเมตรต่อลิตรครับนี่และไม่พอครับเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาให้ด้วยอ่ะเราไม่พูดล่ำทำเพลงครับเราไปดูด้านในดีกว่าครับว่าด้านในนะครับมันมีออปชันอะไรยังไงบ้างเพราะว่าเพื่อนๆถามกบมาหลายคนว่าพี่กบครับคุณกบครับลองรีวิวด้านในให้หน่อยครับอ่ะเริ่มต้นครับ เบาะไฟฟ้าครับตัวนี้นี่มีมาให้เรียบร้อยนะครับปรับได้8ทิศทางนะครับและไม่พอครับ scuff plate ตรงนี้ก็มีมาให้นะครับและด้านข้างครับ กระจกนะครับขึ้นลงนะครับซ้ายขวานะครับตรงนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับปรับพับกระจกไฟฟ้าและตัวออโต้ก็มีมาให้นะครับตรงนี้และไม่พอครับไฟ ambient light นะครับตรงนี้ก็มีมาให้นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับไฟ ambient light นะครับ นี่ตรงนี้นะครับและ ตัวต่อมาครับ เปิดไฟสูงแบบออโต้นะครับโหมดขับแบบ EV ตัวเตือนลมยางนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังแบบมีเสียงครับเปิดปิดป้องกันเตือนก่อนการชนผมบอกเลยว่า ออปชั่นมีค่อนข้างมาครบเลยนะครับผมอาจจะพูดติดขัดยังไงต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับและอีกอันนึงครับถ้าเกิดมีผู้โดยสารนั่งด้านหลังเยอะๆเราสามารถปรับให้ไฟนะครับมันจิกลงพื้นได้ด้วยนะครับและตัวนี้ครับฝั่งด้านนี้เป็น Toyota Safety Sense นะครับแล้วก็ตรงนี้สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงหน้าจอนะครับ MID นะครับแบบ 7 นิ้วนะครับและ ตัวนี้ครับเป็นจอนะครับรองรับ Android นะครับ Android Auto นะครับและ Apple CarPlay นะครับแบบไร้สายด้วยนะครับขนาด 10 นิ้วครับและไม่พอครับมาด้วยเบรกมือไฟฟ้านะครับนี่ เรามาดูกันครับ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ที่ชาร์จ wireless ด้านในนะครับ ช่องเสียบ USB มีมาให้2ช่องแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดแอร์แบบออโต้ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นี่ ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับสำหรับเจ้ายาริสครอสคันนี้นะครับ ตรงนี้ นะครับ และไฟ ambient light นะครับนี่ แล้วก็เปิดปิดนะครับ ตัวหลังคา panoramic นะครับ แบบไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นไฟฟ้า เพื่อนๆลองดูกันครับ ผมบอกเลยว่าราคารถ 899,000 กับออปชันที่กล้องมองรอบคันนะครับ ระบบป้องกันเตือนก่อนการชนหรืออะไรต่างๆมาให้เนี่ย น่าใช้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ขี้เหร่ด้วยนะครับ มีแอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆดูครับ นี่ แอร์ด้านหลังนะครับ เบาะสามารถนะครับ พับได้เรียบแล้วก็ปรับได้2ระดับแบบนี้เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเราพับแบบนี้ นี่ครับ นี่คือระดับหนึ่ง ถ้าเราอยากจะเอนอีกทีนึง เรากดไปอีกทีนึงครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆได้ทั้ง2ฝั่งนะครับ และเบาะสามารถพับได้แบบ 40 และ 60 นะครับ นี่ พอพับเรียบแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ และประตูหลังนะครับ เป็นแบบไฟฟ้า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ประตูหลังแบบไฟฟ้าเห็นไหมฮะ ไฟด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ม่านนะครับ กันคนมองด้านท้าย มีมาให้นะครับ และไม่พอครับ ที่เก็บของแบบจุกๆเลยครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆน่าใช้ไหม กล้องบันทึกด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยแบบไร้สายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ประตูหลังไฟฟ้าป้องกันการหนีบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟให้ดูนะครับ ว่าถ้าผมเปิดไฟขึ้นมาแล้วนะครับ ภายในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ได้เบอร์ชัวร์ไปนะครับ ผมอยากจะบอกเลยว่า เบอร์ชัวร์ที่เพื่อนๆได้ไปครับ คือตัวท็อปเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ ตัวท็อปนะครับ นี่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่มีให้เรียบร้อยครับ ชุดไฟหน้าไฟท้ายต่างๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ นี่ตัวที่ผมรีวิวนะครับ ลำโพงหน้าจอเห็นไหมฮะ7นิ้วลำโพงหัวตำแหน่งเบรกมือไฟฟ้า มีมาให้นะครับ นี่ฮะด้านหลังสามารถพับได้แบบนี้เลยนะครับ และ Toyota T-Connect มีมาให้ด้วยนะครับ ไว้ตรวจจับนะครับ ว่ารถอยู่ตรงไหนวิ่งไปไหนบ้างนะครับ นี่ นะครับ ส่วนหน้าจอแสดงสถานะนะครับ การทำงานเห็นไหมฮะ นี่ดูใช้งานง่ายครับ ว่าเราใช้เป็นระบบเครื่องยนต์หรือ มอเตอร์หรือน้ำมันหรืออะไรต่างๆนะครับ และไม่พอครับ มีโหมดขับขี่แบบ Eco Mode และ Power Mode ให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อยครับว่าภายในเป็นยังไง เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ออนให้ดูนะครับ สักครู่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมันอาจจะมีเสียงดังนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบปิดประตูให้นะครับ อึ๊บ นี่ผมเปิดสวิตช์แล้วนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ แอร์เป็นแบบออโต้นะครับ และมีตัวป้องกันฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับ นี่ เรากดตรงนี้แล้วนี่ครับ หน้าจอเครื่องเสียงนะครับ นี่เครื่องเล่นนะครับ รองรับ Android Auto นะครับ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะ คือเชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลยนะครับ และหน้าจอตรงนี้สถานะ ผมเปิดประตูหลังไว้อยู่ เรามาดูม่านครับ นี่ เป็นม่านไฟฟ้าครับ แล้วม่านเนี่ยผมจะบอกกับเพื่อนๆนะครับว่ามันดำด้วยนะครับ มันดำแล้วก็กันความร้อนได้เลยนะครับ นี่ เพียงแค่แก๊กเดียวครับนี่ตรงนี้ ก็เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็กระจกนะครับ ตรงนี้นี่มีไฟ LED ให้ด้วยนะครับ ทั้งซ้ายและก็ขวานะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ นี่เพื่อนๆเบาะหนัง ที่วางแก้วน้ำนะครับ มีตรงนี้ให้2อัน นะครับ แล้วก็มีตรงด้านข้างประตู มีมาให้นี่ครับ สามารถกดดูกล้องได้ด้วยนะครับโดยการกดตัวนี้ นี่กล้องมองรอบคันครับเพื่อนๆนี่กดตัวนี้ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ โอ้โหมันน่าใช้เห็นไหมเพื่อนๆนี่ กล้องครับ เกียร์แบบ CVT นะครับ ตัวนี้ ลำโพง6ตำแหน่งมี tweeter ให้เรียบร้อย ราคาอยู่ที่ 899,000 บาท ตอนนี้โปรโมชั่นก็เยอะมากนะครับเพื่อนๆ สนใจสอบถามเข้ามาได้รถก็รับได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูไฟกันหน่อยครับว่าไฟมันจะสวยแค่ไหนนะครับ ระหว่างไฟหน้ากับไฟท้ายนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับไฟหน้าครับ Full LED ครับ แล้วก็มี Light Guiding ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูไฟท้ายครับ นี่ตัวนี้ไฟท้ายนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ไม่ได้ไลฟ์นานนะครับ <laughs> อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ หรือว่าทำคลิปไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ ยังไงแล้วเดี๋ยวผมเอาคลิปดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ